เรียกผมว่าเอสโซ
หิวข้าวจังเลยครับ หิวข้าวมากๆเลย ไม่ได้กินข้าวมาตั้งหลายวัน หิวจะมีใครใจดีเอากับข้าวมาให้เราทำกินไหม ถ้ามีจะดีใจมาก ไม่ไหวแล้วท้องร้อง จะตายแล้ว
อืม ใครนอนอยู่อะ พี่ครับพี่ครับ ตื่นครับพี่ครับกินข้าวยังครับพี่ พี่ครับ
ยังเลยครับ
ผมมีกับข้าวมาให้ทำเนี่ยพี่
ใช่เหรอครับโห
ใช่ครับแต่กินด้วยกันปะครับ
ดีใจมากเลยครับ ไหนข้าวครับ
นี่ครับพี่นี่ครับ นี่ผมให้มีเมนูให้พี่ทำด้วย
โอ้ขอบคุณครับ ผมคิดออกแล้วว่าทำอะไรดี ไปดูกัน
ทำอะไรดี มา
โอเคครับนี่ก็วัตถุดิบที่ คนใจดีให้ผมมามีนี่ หัวหอม อกไก่ ผงกะหรี่ แป้งทอดกรอบ น้ำมัน โอเคผมรู้แล้วจะทำอะไรกิน นี่ไงมันก็บอกอยู่ผงกะหรี่ข้าวหน้าผงกะหรี่ โอเคครับนี่คือขั้นตอนการทำนี่ ใส่หอมลงไป เอาไปผัดเลย ให้มันมีกลิ่นหน่อย ใส่ผงกะหรี่ไปนิดๆ ไอ้เหี้ย <laughs> ยังไม่ได้แกะซอง ดูเลยดูโอ้โห แค่นี้ก็หอมแล้วอะ แล้วผัดไปเลย
ขอทานทำอาหารเป็นด้วยเหรอ
ว้าว
กลิ่นแม่งหอมมันเนี่ย
อืม ผัดไปเรื่อย ผัดก่อนด้วย โอเคเราก็ผัดหอมได้ที่นะเราก็จะใส่น้ำเปล่า เราจะเตรียมมา เลย โอเคครับนี่เราก็ ใส่ไป เทแม่งไปเลยอย่างนี้ นี่ แล้วมันจะมา นี้ก่อนนะ นี้ก่อนนะแล้วก็มาชุบไข่ปึ๊บ ใส่แล้วก็ปล่อยแม่งอย่างนี้เลยเดี๋ยวค่อยไปคลุกอีกทีนึง ชุบไข่เอาไปเยอะ ใส่เอาไป ชุบไปเลย คือน้ำลายแล้วตอนนี้ ไป รอทอด
อร่อยป่ะครับออกมารอบเนี้ย
อร่อยครับบอกได้เลย ใส่ไปอีก
จริงเปล่า ติดคนกินจะติดใจเลยป่ะ
ใช่
รอดูนะครับ
ชุบไข่เรียบร้อยแล้ว
รอดู
นี่ก็น้ำเราก็เริ่มเคี่ยวนะครับท่านผู้ชมดูดิ หนืดแล้วเริ่มหนืดแล้วนะเดี๋ยวลองดูชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง โอ้ สุดยอด อร่อยอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยกินแล้วเหมือนเป็นคนญี่ปุ่นเข้าร่างเลยเมื่อกี้ เฮ้ย สุดยอดโอเคเดี๋ยวเรากำลังจะไปทอดไก่แล้วเดี๋ยวเจอกัน โอเคครับนี่เรากำลังจะทอดไก่นะฮะท่านผู้ชม นี่ไก่ของเรา นี่ก็เอาไปชุบไข่ แล้วก็เอามาคลุกที หยิบข้างหลังให้หน่อย เสร็จแล้วเราก็เทไป
โอ้เทออกข้างนอกหมดเลยอ่ะ
โอ้
ไหวปะเนี่ย
แล้วเราก็ทอดไป โอ้โอ้
นี่นะครับกำลังทอดอยู่นะครับผม
โอเคเดี๋ยวเรา รอทอดก่อนนะจ๊ะ
รอดูนะครับ
โอเคครับนี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ข้าวหน้าแกงกะหรี่ของเรา เอาไก่ทอดเละหน่อย มาชิมให้ดูซิ ซอสเยอะๆ โคตรอร่อยเด็ดจริง โคตรอร่อยอ่ะ ข้าวแกงกะหรี่ สูตรเอสเซอร์ ขอบคุณครับ